โอ้ขนมถ้วย น่ากิน น่ากินมากเลย ดู โอ้โห อร่อยนะเนี่ยขนมถ้วยเจ้าเนี้ย เอาให้พี่นี่สองกล่อง อ่ะ สองกล่องนะจ๊ะ ขนมถ้วยเจ้านี้แซ่บ100ต่อ5กล่องเหรอ
ได้นะ
ได้ไหม
ได้
มันกล่องเท่าไหร่
กล่องละ25
เออโอเค ถ้างั้นอ่ะ เอาห้า โอเค
ฝาก
มา
ความอร่อยด้วยค่ะ
จ้า นี่เจ้านี้แซ่บเวอร์เลย <laughs> โอ้ยน่ากินนะเนี่ย ดูดิ
ฝากด้วยนะคะ
จ้า